เรื่องน่ากลัวบนท้องถนน เราถูกคุณไสยเสกตะปูเข้ายาง ยางรถละแบน ใครจะใจร้าย ไม่ใช่นะครับ ตะปูนี่มันมีตามไหล่ทางทั่วไป เพราะอะไรเหรอ เดี๋ยวจะพาไปฟังจากกูรู สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เคยเจอเอ่อพวกเศษเหล็กหรืออะไรอยู่ข้างทางบ้างไหมครับ เวลากวาดถนน
เคยเจอค่ะมันเป็นเศษน็อตเนี่ยอะไรเนี้ยเยอะแยะ
อ๋อพวกน็อตใช่ไหมครับ
จ้ะ ผมจากคุณหล่นจากรถอะไรประมาณนี้
เพราะฉะนั้นขับรถให้ระมัดระวังไหล่ทาง อย่ากินไหล่ทาง เพราะว่าอาจจะเหยียบน็อตแล้วก็ทำให้ยางแบนได้
เออแล้วก็เป็นคนกวาดด้วย
อ๋อ มันกระเด็นโดนก่อน ให้ระวังอย่าขับไหล่ทางเดี๋ยวโดนคนกวาดถนน โอเค ขับรถให้ระวังระวังคนกวาดถนนด้วยนะครับ
ค่ะต้องระวังคนกวาดด้วยขับรถอ่ะ
ขอบคุณครับ ไหล่ทางก็จะมีเศษดินเศษหินที่รถจะวิ่งเหยียบมากระเด็นมาเดี๋ยวจะพามาดู ต้องมีอะไรสักอย่าง นั่นเห็นแล้ว นี่ไง เห็นไหม หาไม่ยากเลยตามท้องถนนทั่วไป ผมนะครับ คนหนึ่งเห็นของสิ่งนี้ไม่ได้ เห็นแล้วผมจะเก็บแล้วก็ โยนไปข้างหลัง โยนไป โยนไปข้างหลังครับ เพื่อนๆขับรถห้ามลงไหล่ทางเด็ดขาด แต่ถ้ามีเศษดินเศษหิน นั่นแปลว่าก็ต้องมีแอบมีน็อตหรือมีเศษเหล็ก หลุดร่วงอยู่บริเวณนั้น อย่าไปเหยียบนะครับ ขับเลยไปอีกสักหน่อย เดินไกลสักหน่อย ดีกว่ารถเราก็จะปลอดภัย สุดท้ายขอให้ทุกคนขับรถท้องถนนอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ